พอประมาณครับ
อ๋อเจ้าค่ะ โยมเป็นสายบู๊เจ้าค่ะ โยมไม่ใช่สายบุญค่ะ
สายบู๊เลยใช่ไหม <laughs> ผมขอปริยัติเพื่อให้มั่นใจก่อนว่าเพราะเวลาที่จะตรวจสอบการปฏิเวทเนี่ย การปฏิบัติและปฏิเวทเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันต้องใช้ปริยัติตรวจสอบใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะ
ในความคิดของผมนะครับมันต้องใช้ปริยัติตรวจสอบและดังนั้นถ้าผมไม่มีอาจารย์แบบโยมพี่เนี่ย
จะถูกค่ะ ค่ะ
โยมพี่มีอาจารย์ประกบข้างขนาบข้างตลอด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะใช่ใช่
ส่วนผมเนี่ยยังหาอาจารย์ที่ถูกจริตไม่เจอ
อ๋อ
เขามันต้องถูกจริตกัน ใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อุปนิสัยมันต้องคล้ายกันความคิดต้องแบบเดียวกันแล้วก็เขาจะรับรู้ได้ถึงสภาวะของเราเร็วขึ้น
อ่า อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะแต่สภาวะมันต้องคุยพระอาจารย์
อุปนิสัยเหมือนกัน ใช่
สภาวะยังไงมันต้องคุยอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วครับต้องคุย
มันมองตากันมันไม่ได้เข้าใจนะสภาวะนะ
ใช่ แต่มันต้องคุยกับคือมันต้องหาพระอาจารย์ที่แบบว่าจริตเหมือนเราคือแบบไม่ได้เชื่อสิ่งใดง่ายๆเหมือนอยู่ดีๆจะนั่งลงเลยไม่ได้คือผมเจอแล้วผมเจอแล้วครับ
อืม อ๋อพระอาจารย์เจอแล้วใช่ไหมคะ
ผมเจอ เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ อนุโมทนาด้วยเจ้าค่ะ
เจอแล้วครับสาธุเจอแล้วเจอแล้วครับ
อ๋อ อ๋ออ่า
เจอแล้วก็สบายใจแล้วแล้ววันนี้มี Amazing อย่างหนึ่งคือผมไป เก็บห้องใต้บันไดของศาลาของวัดที่ผมมาบวชเนี่ยนะครับ
ค่ะเจ้าค่ะ
ผมไปเจอหนังสือกองหนึ่งแบบเหมือนหนังสือรอเจ้าของอ่ะ
อ่า
มันมีหนังสือ
ธรรมะอยู่ในนั้น คำตอบอยู่ในนั้น
เอ้ยมันไม่ใช่มี แค่ธรรมะสิมันเป็นกองที่แบบ มหึมามากเลยอ่ะ
โอ้
แล้วในนี้มันเป็น คำศัพท์เกี่ยวกับศาสนาพุทธอะครับเหมือน คำศัพท์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเหมือน กรรมวาจาคำประกาศกิจในท่ามกลางสงฆ์ อะไรอย่างเงี้ยครับแบ่งออกเป็นสองอย่างคือญัตติหนึ่งอะ
อ่าฮะ
อนุสาวะอนุสาวนาหนึ่งกรรมวาจาจารย์อาจารย์ผู้สวดอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นพจนานุกรม พุทธศาสตร์ ฉบับประมวลศัพท์
อ๋อเจ้าค่ะ
อุ้ย Amazing ครับ อันนี้อยู่ไปเจอที่ห้องใต้บันไดนะครับ
เอาไว้
Amazing มากคือผมอยากได้หนังสือพวกนี้พอดี
อืมอืมอืม
อยากได้หนังสือพวกนี้พอดีเพื่อที่